ครับ สวัสดีครับจากเพจร้านเตาเค Byboy จำกัดบุตาเลิศการช่างนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวพาพี่มาดูชุดท่อแก๊สชุดเตาขนมเบื้องโตเกียวครับแบบนี้เลย ชุดนี้จะเป็นอ่าลูกค้าอยากได้เป็นชุดท่อแก๊สอ่าเตาขนมเบื้องโตเกียวถังแตกครับส่วนชุดนี้ลูกค้าสั่งเข้ามาพิเศษ ซึ่งจะมีทั้งหมด สาม ชุด ชุดแรกมันจะเป็นตัวนี้ สอง ท่อคู่ความยาวอยู่อ่า สี่สิบเอ็ด นิ้ว แล้วก็ ตัวที่ สอง ก็จะความยาวเท่ากัน แล้วก็ตัวที่ สาม ตัวนี้เป็นท่อเดี่ยว แล้วก็วาล์วพวงมาลัยจะเป็นความยาว สี่สิบ นิ้วครับ โดยประมาณ ซึ่งวัสดุตัวตัวท่อตัวนี้ของเขาจะเป็นสแตนเลสอ่าเป็นเหล็กทั้งหมด แล้วก็ตัวหัวกะโหลกหัวกะโหลกตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมครับ แล้วก็ตัวเปิดปิดแก๊สจะเป็นทองเหลืองครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา พาชมวิธีการประกอบ แล้วก็วิธีการถอดชุดวาล์วตัวนี้นะครับ มาชมกันเลย โอเค อันนี้คือเป็นชุดวาล์วที่เราประกอบพร้อมใช้งานแล้ว เพียงแค่ต่อสายแก๊สตรงนี้แล้วก็สามารถใช้งานชุดท่อนี้ได้เลย เดี๋ยวมาชมวิธีการประกอบครับ ก็คือเขาจะมีน็อตล็อกอยู่สองตัว เราก็ต้องคลายวงแหวนตัวนี้ออกก่อน นิดนึงแล้วก็ใช้กุญแจเบอร์สิบเจ็ดขันน็อตตัวนี้ให้คลายออกครับ พอคลายนิดนึงแล้วก็หมุน น็อตออกมา แล้วก็ค่อยๆขยับทำแบบนี้ทั้งสองข้างเลย เพราะเขาจะมีน็อตให้สองตัว พอคลายน็อตออกแล้วก็ดึงออกมาเรื่อยๆ แล้วก็ ปรับวงแหวนกลับเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ขันน็อตออกเรื่อยๆครับ นี่ เราต้องขันน็อตออกให้หมด ถึงจะเอาวาล์วออกจากตัวหัวกะโหลกได้ อันนี้ออกแล้วหนึ่งชิ้น แล้วก็ เอาน็อตตัวนี้ออกจาก หัวกะโหลกให้หมดเลย จะได้เป็นตัวล็อก อันนี้ ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันครับ ได้วงแหวนมาอย่างนึง แล้วก็ถอดน็อตอีกตัวหนึ่ง ก็อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยวิธีการถอด แล้วก็วิธีการประกอบก็ทำเหมือนเดิม แล้วก็ขายขายเข้ากับวิธีเดิมที่ผ่านมาก็จะประมาณนี้ ตัวนี้เป็นชุดท่อ ข้างในเขาจะเป็นโล่งๆเลยคือเวลาเราใช้ไปนานๆแล้วทำความสะอาดสามารถเป่าลมเข้าไปด้านในเพื่อทำความสะอาดหรือฉีดน้ำเข้าไปก็ได้ แต่พอเราฉีดน้ำเสร็จแล้วต้องทำให้ท่อแห้งถึงจะเอามาใช้งานได้ปกติครับ ก็จะประมาณนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสั่งท่อชุดแก๊สก็สามารถปรึกษาได้ในเพจ Facebook เตาเคฟ Byboy จำกัดบุตาเลิศการช่างครับสวัสดีครับ